ดูกันครับว่าจะถูกไม่ถูกนะครับ ดูกันครับว่าโดนไหม ครับ คล้ายครับคาว่าจะโดนนะครับ ตัวนี้ ดูกันครับ แต่ทำไมถึงไม่ดิ้นเลย หรือว่าหลุดครับ ไม่ดิ้นไม่แรงเลยครับ อ๋อโดนนะครับ เอาเกี่ยว กิ่งไม้อีกครับ โอ้ยเกี่ยวดีจัง ครับหมานแล้วครับวันนี้ ได้ตัวแล้วครับ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ก็ พอทำกินครับ นี่นะครับ โดนเต็มๆครับ นี่ครับ นี่ครับ เชือกนะครับโดนเต็มๆครับ ให้ดูเลยครับมี ขี้เลือดนิดหน่อยไปครับชมตัวต่อไปครับ ว่าจะหมานอีกไหมนะครับ ตัวที่สองครับเปิดกล้องไม่ทันนะครับตัวนี้ ตัวเล็กด้วยครับ เปิดกล้องไม่ทันจริงๆครับ นี่ครับ เสียบแบบนี้เลยครับ <laughs> ตัวเล็กมากครับแต่ก็ต้องเอาครับเพราะว่าเอามาหาอยู่หากินนะครับ ไปครับ ตัวต่อไปกันครับ ตัวเล็กครับตัวนี้ เห็นแต่หัวนิดเดียวครับ ก็เลยไม่ได้เปิดกล้องนะครับ กลัวไม่โดนนะครับ แต่ก็โดนนะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ครับ ไปครับ เข้าหัวตรงลูกตาพอดีเลยครับ ครับสองตัวแล้วนะครับวันนี้ น่าจะ ใช้ได้อยู่ครับ ไปครับชมตัวต่อไปครับ ความหมานก็มีอยู่แค่2ตัวแล้วครับวันนี้ นะครับ นี่แหละครับการหาอยู่หากินแบบ บ้านๆครับ ได้ก็กินไม่ได้ก็ยังกินเหมือนเดิมแล้วครับชาวบ้านครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง แทนคลิปใหม่ๆนะครับของผมนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดจาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ